อ่าครับผมอ่านี่ก็เข้า อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สอง อ่าปักแบบบ่วงใช้บ่วงดักสองชุดนะครับสองชุด แต่ว่าถ้าชุดพร้อมต่อผมให้ชุดเดียวนะครับถ้าใครที่งบเยอะหน่อยก็สั่งเป็นสองชุดจะดียิ่งกว่า อ่าแล้ว อี พี ที่สองนี่เราจะปักในกรณีนกมาเวียนครับมามาเวียนมาเวียนมาเวียนแต่ไม่เข้าตีนะครับแต่ไม่เข้าตี มาเวียนเราปักแบบนี้โอกาสได้สูงกว่านะครับ อ่าเมื่อกี้เราปักแบบวงกลมไปแล้วนะครับในกรณีนกเข้าตีชุดเดียวก็โอเคแล้ว อันนี้ในกรณีนกไม่เข้าใกล้นะมามาดูมาดูมาเวียนนะครับ อ่าปักแบบไหนเราไปดูกันนะครับผม อ่าที่ดักก็เหมือนเดิมนะครับผมหลักทองเหลืองระบบล็อกขา ถ้าติดนกก็หลุดก็ไม่หลุดครับผมมันจะติดแต่ว่าในกรณีที่หลุดมันจะตุด จะถูกแบบอ่านิ้วนะครับถูกนิ้ว หลักทองเหลืองระบบล็อกขานกสตาฟเนื้อเนื้อนะครับจะทนแรงจิกมากกว่า อย่างที่ผมรีวิวในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ อ่าเรามาดูวิธีปักกันนะครับ วิธีปักกันนะครับ ปักเป็นสอง สองแถวนะครับสมมติว่าเป็นคันนานะครับคันนายาวไปเลยแล้วก็ปัก ตามคันนาซ้ายขวาไปเลยนะครับ ถ้าเรามีสองชุดนะครับเราต้องปักแบบนี้ ถ้ามีชุดเดียวก็ต้องต้องล้อมนกเป็นแบบ อ่าเมื่อกี้ครับผม แบบแบบแบบวงกลม อันนี้อ่าสาธิตแบบมีบ่วงสองชุดนะครับมีบ่วงสองชุด เรามาดู อันนี้สมมุติว่าเป็นคันนานะครับ คันนาคันนาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมซ้ายขวา คันนาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วปัก ด้านนี้ ตามคันนาเลย ด้านนี้ก็จะเป็นตามคันนาเลยแล้วก็ตั้งนกไว้ตรงกลางจะเป็นประมาณนี้นะครับตั้งลำโพงไว้ ในกรณีนกไม่เข้ากลีไม่เข้าตีนะครับบางตัว มาไม่เข้าตีนกมันจะเวียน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 ไม่เข้าใกล้นะเวียนเวียนเวียน ถ้าเราปักแบบนี้ตามตามคันนาโอกาสได้มันสูงกว่านะครับ อ่าเรามาดู สาธิตจริงเลยครับผม ก็ปักให้ติดติดกันครับผม ไม่เห็นยากครับผมแล้วก็จับเอ็นที่บ่วงนะครับ ก็ หลักลงดินประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว หรือว่านิ้วครึ่งก็โอเคแล้ว ปักติดกันยาวสมมุติว่าเป็นคันนานะครับสายขวาแล้วก็ปักไว้เลย อของผมนี่จะเป็นหลักทองเหลืองไม่ขึ้นสนิมแล้วก็ระบบล็อกขาแล้วก็ชุดหนึ่งก็ จะยาวสามเมตรนะครับยาวสามเมตร ยาวสามเมตรนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีรังเก็บพร้อมเรียบร้อย ให้สูงหน่อยนะครับให้สูงหน่อย ถ้าต่ำเกิน นกข้ามไปครับ ประมาณนี้นะครับ ยาวไปเลยปักตามคันนาด้านซ้ายแล้วก็ปักตามคันนาด้านขวานะครับถ้ามีสองจุดนะครับ ในกรณีนกไม่เข้าใกล้นะครับ ใครที่ถูกใจ คลิปผม รบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ให้ผมจะทำคลิป สอนอาคนรักคนต่อนกทุกคนนะครับ ใครถ้ามีคลิปดีๆเดี๋ยวผมลงให้อีกใครที่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆเดี๋ยวผมลงอีกครับผมเพื่ออ่าเพื่อเป็นความรู้ ผมผมผมไม่ได้ว่าจะขายของตลอดนะครับผมก็สอนคนที่ไม่เป็น ก็ได้นะครับสอน ที่คนที่ไม่เป็น อ่าเพื่อมาทำ ดักนกนะครับ อ่าสอนทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าผมนะครับใครที่ซื้อที่อื่นไปก็ ลองมาใช้วิธีผมดูครับผมใครที่ อ่าอยากให้ผมมีกำลังใจต่อไปก็ลองกดไลค์กดติดตามผม เพื่อผมจะจะทำคลิปดีๆสอน คนรักคนต่อนกต่อไปนะครับก็ประมาณยาวตรงนู้นครับผม อ่าประมาณก็ยาวนะครับสามเมตร ยาวครับผมสามเมตรนะ ในกรณีนกไม่เข้าใกล้ครับผม ในกรณีนกไม่เข้าใกล้ ก็จากนี่ไปนู่นนะครับ อ่า ในกรณีนกไม่เข้าใกล้สมมุติว่าเราตั้งนกตรงกลางๆนู้นนกมาก็แถวนี้นะครับนกมาแถวนี้ก็โดน โดนบ่วงก่อนนะครับโดนบ่วงด้านนี้ก่อน ไม่ทันเข้าตีนะครับแค่มาดูก็โอเค ใครที่ อ่ายังไม่รู้วิธีดักก็ลองใช้วิธีผมดูครับผม ใช้วิธีผมดู คนรักคนต่อนกก็ ลอง เอาวิธีผมใช้ดูนะครับสองชุด ดักตามคันนาครับผม แต่เราต้องเลือกเลือกพื้นที่ที่มีหญ้านิดหนึ่งนะถ้า ถ้านกนกนกตื่นนะครับบางทีนกมันรู้ไงเราต้องหาพื้นที่แบบมีหญ้านิดนึงนะครับถ้าเป็นโล่งเกินไปก็ บางทีก็มันเห็นนะ เราต้องหาพื้นที่อำพรางด้วย ถ้าโล่งเกินไปคือ บางทีนกฉลาด อืม แล้วก็ปักติดติดกันครับผม รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสอนวิธีต่อนก แบบอื่นครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆจะมาสอนพี่ๆอ่าลูกค้าผม ได้ไปใช้กันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับถ้าใครที่ เป็นแล้วก็ดูดูผ่านๆได้ครับผม ผมสอนมือใหม่ครับผมถ้าใครที่เป็นเซียนอยู่แล้วก็ ก็ดูเฉยๆนะครับ เพราะเป็นเซียนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสอนนะครับ สำหรับมือใหม่หัดต่อหรือว่าต่อแล้วแต่ว่าต่อยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ ลองมาดูวิธีผมดูนะครับ เราก็ปักเรื่อยๆตามคันนานะครับ หาคันนาที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับถ้าคันนาเล็กเกินไป อ่ามันจะมันจะรวมบ่วงใกล้กันนะครับเราหาคันนาแบบ ใหญ่ๆหน่อยนะ ให้ห่างเส้นห่างจากบ่วงนี้บ่วงนี้ประมาณ หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหรือว่าแปดสิบเซน คร่าวๆนะแปดสิบเซนหนึ่งเมตรแต่ถ้าใกล้เกินสมมติว่าคันนาเล็กครับ ปักตรงนี้โอ้ไม่ได้ครับผมมันนกมันเห็นเราต้องให้ห่างหน่อยนะครับ เราต้องให้ห่างหน่อยนะครับ ถ้าใกล้เกินโอ้นกนกมันเห็นครับอะไรเป็นแถวตรงเลย ให้ห่างประมาณหนึ่งเมตรหรือว่า อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะประมาณหนึ่งเมตรหรือว่าประมาณแปดสิบเซนนะครับ หาพื้นที่แบบมีหญ้าหน่อยๆนะครับ โล่งเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ อ่าแล้วก็ ชุดหนึ่งก็ยาวสามเมตรนะครับใครที่มีงบน้อยก็ชุดเดียวก็ได้แล้วล้อมนก อ่าเปิดเสียงครับผม เราก็ตั้งนกไว้ตรงกลางนะครับเปิดเสียง เปิดเสียง อ่าตั้งตั้งไว้นะครับ แล้วก็เอาใบไม้ปิด เอาใบไม้ปิดนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นใบหญ้าปิดนิดหนึ่งนะครับ ไม่ให้นกเห็น เราไม่จำเป็นต้องตั้งใกล้ตัวนกนะ เราตั้งห่างๆนกก็ได้ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ เซนหรือว่าหนึ่งเมตรก็โอเคแล้วนะครับ อ่า ก็ชุดหนึ่งก็ยาวสามเมตรก็ปักตามคันนานะครับ ถ้าคันนาเล็กเกินไปเราต้องหาทำเลดีๆด้วยนะครับ อ่า ใครที่สนใจก็ ลองสอบถามกันได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ ของผมนี่สตาฟ เนื้อเนื้อนะครับจะทนแรงจิกมากกว่า ใครที่สนใจก็ลองมาสอบถามกันได้ครับผมนะ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่า ให้กด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสอน วิธีการต่อนกให้ ชมรมคนคนต่อนกได้ อ่า ได้ อ่า ได้ ได้รู้วิธีนะครับ เรามาสอนวิธีคราวหน้าก็จะมีคลิปใหม่ๆลงไปนะครับ คลิปที่มีสาระนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าจะขายของอย่างเดียวนะครับ เรามาสอนด้วย อ่า ใครที่สนใจอยากได้ ใครที่ยังไม่มีโทรหาผมได้ครับผม สอบถามราคา อ่า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อ อ่า ผมจะได้ลงคลิปใหม่ๆ ไม่ใช่ว่าจะมารีวิวบ่วงอย่างเดียว อ่า นี่บ่วง บ่วง บ่วง อ่า ขายนะครับ ขาย ไม่ใช่นะครับ เรามาสอนด้วย ละเอียดนะครับ ละเอียด ใครที่สนใจก็ติดต่อบังดุลได้ครับผม ครับ สวัสดีครับ